เช็คใจเขาว่าชอบลังเลแค่ไหน ให้ดูวิธีการสั่งอาหาร อ้างอิงสิ่งที่จะพูดต่อไปนี้จาก 60 คำถามทายนิสัยสำรวจใจเขาใจเรานะฮะเขามี 4 แบบให้เราเลือกนะฮะ ก็คือข้อ A เนี่ยเขาจะชอบถามคนในร้านว่าเมนูพิเศษวันนี้คืออะไร หรือข้อ B สั่งเบียร์ก่อนแล้วค่อยตามด้วยกับแกล้ม ข้อ C
ถามว่าคุณอยากได้อะไรก่อนสั่ง
แล้วข้อสุดท้ายข้อ D สั่งแต่ของที่ตัวเองชอบ แคปภาพนี้แล้วลองไปถามคนที่คุณชอบดู แต่อย่าเพิ่งเฉลยนะ ลองไปถามเขาเล่นๆดูนะเขาตอบไปแล้วนะฮะ แล้วก็มาลองดูกันว่าเขาเป็นคนที่ใส่ยังไง คนที่เลือกข้อ A นะฮะ มีแนวโน้มกังวลกับความคาดหวังของคนอื่นเนี่ยมากเกินไป คิดอยู่เสมอว่าจะต้องทำหรือพูดตามที่คนรอบข้างเนี่ยคาดหวังไว้ คนที่เลือกข้อ B นะฮะ เป็นคนที่มีภาวะผู้นำซึ่งมีอิทธิพลทำให้คนรอบข้างเนี่ยทำตามได้ แต่บางทีเพื่อสนองความอยากของตัวเองก็อวดดีมากจนเกินไป กลายเป็นคนแปลกแยกจากสังคม ส่วนคนที่เลือกข้อ C นะฮะ เป็นคนที่คิดว่าการประนีประนอมกับคนรอบข้างเนี่ยสำคัญที่สุด จึงมักทำหรือพูดเหมือนกับคนส่วนใหญ่ และบ่อยครั้งที่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพราะการกระทำของคนอื่น ใครที่เลือกข้อ C เนี่ยเป็นคนที่ลังเลที่สุดเลยนะฮะ ส่วนคนที่เลือกข้อ D เนี่ยเป็นคนมีนิสัยคิดง่ายๆนะ เวลาทำอะไรก็มักใช้อารมณ์และความรู้สึกเป็นเกณฑ์ตัดสิน เป้าหมายดีหรือไม่ชอบหรือไม่ชอบ ก็อย่าเพิ่งเชื่อหนังสือเล่มนี้ 100%นะ ลองสังเกตพฤติกรรมของเขาไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งไปเฉลยด้วยนะ ลองดูว่าคนที่คุณชอบหรือคนที่คุณรักเนี่ยตอบคุณมาแบบไหน และนิสัยเขาเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะฮะ ลองดูกันไปยาวๆนะครับ